สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมคะว่าไอเดียที่มันปิ๊งขึ้นมาในหัวเนี่ย มันกลายมาเป็นวิดีโอสุดปังที่เราดูกันทุกวันนี้ได้ยังไง เอาละวันนี้เราจะมาแกะรอยกันเลย กับ สาม ขั้นตอนสำคัญที่จะเปลี่ยนความคิดธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวที่แบบน่าทึ่งสุดๆ ไปเลย ใช่เลยครับคำถามเมื่อกี้นี่แหละ คือหัวใจของการทำวิดีโอเลยก็ว่าได้นะ แล้วคำตอบของมันน่ะเหรอ ก็ซ่อนอยู่ใน สาม สเต็ปง่ายๆ ที่เรากำลังจะมาดูกันนี่แหละครับ ถ้าให้พูดแบบบ้านๆเลยนะ การผลิตวิดีโอมันก็คือ ศิลปะของการเล่าเรื่องด้วยภาพและเสียงนั่นแหละครับ มันคือการเอาภาพที่เคลื่อนไหวได้ มาผสมกับเสียงดีๆ เพื่อปลุกเรื่องราวข้อมูลหรือไอเดียเจ๋งๆ ของเรา ให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาจริง ๆ โอเค เส้นทางของคนทำวิดีโอนะครับ หลักๆ เลยมีอยู่ สาม ด่านใหญ่ๆ เท่านั้นเอง คือ pre-production หรือก่อนผลิต production ตอนผลิต และ post-production หรือว่าหลังผลิต ไปครับ ไปลุยด่านแรกกันเลยดีกว่า มาถึงด่านแรกกันแล้วนะครับ pre-production หรือช่วงก่อนการผลิต ผมบอกเลยว่าขั้นตอนนี้โคตรสำคัญ เพราะมันคือการวางพิมพ์เขียวของโปรเจกต์ทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราจะสร้างบ้านแต่เสาเข็มไม่แน่น บ้านก็พังใช่ไหมครับ วิดีโอก็เหมือนกันเป๊ะเลย คือผมเข้าใจเลยนะ ว่าหลายคนเนี่ยใจร้อน อยากจะหยิบกล้องออกไปถ่ายแล้ว แต่เชื่อผมเถอะครับ ว่าหัวใจของความสำเร็จจริง ๆ มันอยู่ที่ตรงนี้ ที่การวางแผนนี่แหละ การวางแผนที่ดีมันเหมือนการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะมันช่วยลดปัญหาจุกจิกหน้างาน แล้วก็ทำให้เรามั่นใจได้เลย ว่าจะได้วิดีโอออกมาแบบที่เราฝันไว้ และไอ้การวางแผนที่ว่าเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง หลักๆ เลยนะ เริ่มจากคำถามง่ายๆก่อน วิดีโอนี้ทำไปเพื่ออะไร ใครคือคนที่จะดู พอได้คำตอบแล้ว เราก็มาพัฒนาไอเดีย เขียนบท แล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่า storyboard เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนการถ่ายทำแบบเป๊ะๆ ทั้งเรื่องงบประมาณ โลเคชัน แล้วก็ตารางเวลา ทุกอย่างต้องเคลียร์ให้จบตั้งแต่ตอนนี้เลย นี่แหละครับ สตอรี่บอร์ดมันถึงได้เหมือนกับพิมพ์เขียวของวิดีโอจริง ๆ คือมันคือการวาดภาพออกมาเลยนะ ช็อตต่อช็อต ว่าเราจะถ่ายอะไรบ้าง เพื่อให้ทุกคนในทีมไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับตากล้อง หรือใครก็ตาม เห็นภาพเดียวกันเป๊ะๆว่าเรื่องราวจะถูกเล่าออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน เอาล่ะ พอเรามีพิมพ์เขียวที่แน่นปุ๊บแล้ว ก็ถึงเวลาลุยกันจริงแล้วครับ เข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง production หรือการผลิตนี่แหละ คือช่วงเวลาที่สนุกที่สุด ช่วงที่เราจะได้ออกไปถ่ายทำจริง ๆ เปลี่ยนทุกอย่างที่วางแผนไว้บนกระดาษ ให้กลายเป็นภาพและเสียงที่มีชีวิต ทีนี้หัวใจสำคัญของช่วง production เนี่ย มันมีอยู่ สอง อย่างที่ต้องทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ นั่นก็คือการบันทึกภาพและการบันทึกเสียง เรื่องภาพเนี่ยแน่นอนว่าต้องสวยต้องเป๊ะ ทั้งองค์ประกอบ แสงมุมกล้อง แต่อย่าได้มองข้ามเรื่องเสียงเด็ดขาดเลยนะ เพราะเสียงที่ไม่ดี เสียงที่ไม่ชัดเนี่ยสามารถพังวิดีโอที่ภาพสวยระดับเทพ ให้กลายเป็นศูนย์ได้ในพริบตาเดียวเลยนะ อ้าว แล้วจะทำยังไงให้เสียงมันดีล่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยครับ หนึ่ง. ต้องเลือกไมค์ให้ถูกประเภทงาน เช่น สัมภาษณ์ก็ใช้ไมค์เล็กๆ ติดปกเสื้อไป สอง. พยายามใช้ไมค์ที่มันรับเสียงจากทิศทางเดียว เพื่อตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปให้ได้มากที่สุด สาม. คอยดูระดับเสียงตลอด อย่าให้มันดังไปจนเสียงแตก และ สี่. บันทึกเสียงพูดไปพร้อมๆ กับตอนถ่ายเลย มันจะให้ความรู้สึกที่สมจริงที่สุดครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายครับ ด่านที่เปรียบเหมือนห้องทดลองของพ่อมดเลย นั่นก็คือ post production หรือหลังการผลิตครับ นี่แหละคือขั้นตอนที่เราจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดที่ถ่ายมา ไอ้ footage ดิบๆ เนี่ย มาประกอบร่าง ปรุงรส ขัดเกลา จนมันกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่สมบูรณ์แบบ ในขั้นตอนนี้เนี่ยงานหลักๆ ที่เราจะทำกันก็จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ คือ หนึ่ง. การตัดต่อเพื่อเรียงเรื่องราวทั้งหมด สอง. คือการปรับแต่งเสียงให้มันใส คมชัด น่าฟัง และสุดท้ายก็คือการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อเพิ่มสีสัน เพิ่มความว้าวให้กับวิดีโอของเราครับ การตัดต่อเนี่ยถือเป็นหัวใจของ post production เลยครับ มันคือศิลปะของการเลือกช็อตที่ดีที่สุด เอามาเรียงต่อๆกันตามสตอรี่บอร์ดที่เราวางไว้เป๊ะๆ เพื่อให้เรื่องมันเล่าไปได้อย่างลื่นไหล และที่สำคัญคือต้องบิวอารมณ์คนดูให้ได้ด้วย ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ก็คือ การเกลี่ยสี หรือที่เรียกว่า color grading ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะ มันก็เหมือนการใส่ฟิลเตอร์ในแอปถ่ายรูปนั่นแหละ แต่ว่ามันละเอียดและโปรกว่ากันเยอะมากๆเลย เป็นการปรับโทนสีของวิดีโอทั้งเรื่อง เพื่อสร้าง mood and tone ที่เราต้องการให้มันชัดเจนขึ้นมา ส่วน Visual Effects หรือ V F X นะครับ อันนี้ก็คือพวกเทคนิคพิเศษต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเอง อย่างเช่น การใส่ตัวหนังสือสวยๆ ที่มันเคลื่อนไหวได้ หรือว่าการสร้างฉากระเบิดตู้มต้าม อะไรที่มันถ่ายทำจริง ๆ ไม่ได้ V F X ช่วยได้ครับ นอกจากภาพแล้วเนี่ย เรื่องเสียงก็มี effects เหมือนกันนะ เราเรียกว่า sound effects หรือ S F X ครับ มันคือเสียงประกอบต่างๆ ที่ไม่ใช่เสียงคนพูด หรือเพลงประกอบนะ อย่างเช่น เสียงเปิดประตู เสียงนกร้อง เสียงฝีเท้า อะไรพวกนี้แหละครับ การใส่เสียงพวกนี้เข้าไปจะทำให้วิดีโอของเรามีมิติ แล้วก็ดูสมจริงขึ้นมาอีกเยอะเลย เอาละครับ เดินทางกันมาครบทั้ง สาม ขั้นตอนแล้ว ทีนี้เรามาย่อยหัวใจสำคัญของแต่ละด่าน ให้มันจำง่ายๆกันดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วแก่นของมันคืออะไร สรุปแบบง่ายที่สุด ให้จำขึ้นใจแค่ สาม คำนี้เลยครับ ก่อนการผลิตคือ วางแผนให้คมที่สุด การผลิตคือบันทึกให้มีคุณภาพที่สุด และหลังการผลิตคือ ขัดเกลาให้สมบูรณ์แบบที่สุด เห็นไหมครับ วางแผน บันทึก ขัดเกลา นี่แหละคือหัวใจทั้งหมดของการสร้างสรรค์งานวิดีโอเลยจริง ๆ และสุดท้ายนี้ครับ พอเราเห็นภาพรวมของกระบวนการทั้งหมดชัดเจนแล้วคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ โปรเจกต์วิดีโอชิ้นต่อไป จะเริ่มต้นด้วยการวางรากฐานที่แข็งแกร่งในขั้นตอนไหนกันดีครับ